เชื่อว่าหลายคนนะครับคงเคยเจอปัญหาแอร์ตัดบ่อยนะครับโดยที่ไม่รู้ว่าปัญหานี้เกิดจากอะไร ซึ่งนั่นนะครับส่งผลต่อความเย็นภายในห้อง บางคนถึงขั้นกังวลว่าแอร์เนี่ยจะเสีย วันนี้เราจะมาคลายข้อสงสัย และก็แนะนำวิธีแก้ไขง่ายๆ ที่คุณสามารถทำเองได้ครับหนึ่งเลยนะครับสภาพอากาศด้านนอกเนี่ยอุณหภูมิต่ำในช่วงฤดูหนาวนะครับหรือวันที่อากาศเย็น ความแตกต่างของอุณหภูมิระหว่างภายในและก็ภายนอกห้องเนี่ยไม่แตกต่างกันมากนักทำให้แอร์เนี่ยตัดบ่อย ซึ่งวิธีแก้ก็คือการปรับอุณหภูมิแอร์ให้ต่ำกว่าสภาพอากาศภายนอกเล็กน้อยครับ หรือว่าเปลี่ยนไปใช้โหมดพัดลม เพื่อช่วยให้อากาศเนี่ยหมุนเวียน ข้อ สอง ครับ เซ็นเซอร์จับอุณหภูมิเนี่ยเสื่อมสภาพ เซ็นเซอร์จับอุณหภูมิที่เสื่อมสภาพนะครับจะทำให้แอร์เนี่ยตัดบ่อย แม้ห้องเนี่ยอาจจะยังไม่เย็นนะครับ วิธีแก้ก็คือให้เรียกช่างผู้เชี่ยวชาญนะครับมาตรวจสอบและเปลี่ยนอุปกรณ์ที่เสื่อมสภาพ เช่นเซ็นเซอร์หรือตัวสายไฟนั่นเองครับ ข้อ สาม ครับ ขนาดของ บี ที ยู Air เนี่ยไม่เหมาะสมกับห้อง หากเลือกขนาด บี ที ยู ที่มากกว่าขนาดของห้องนะครับ แอร์เนี่ยจะทำความเย็นเร็วเกินไป ส่งผลให้แอร์เนี่ยตัดบ่อย วิธีแก้ก็คือปรับอุณหภูมินะครับให้อยู่ระหว่าง ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่ องศา และลดความแรงของพัดลมนะครับเพื่อลดการกระจายความเย็นลงครับ นี่คือ สาม สาเหตุว่าทำไมแอร์ถึงตัดบ่อย รวมไปถึงวิธีการแก้ปัญหาเบื้องต้น ที่คุณสามารถเริ่มตรวจสอบเองได้ครับ แอร์ตัดบ่อยอย่าปล่อยไว้นาน แต่ถ้าหากยังมีข้อสงสัยเพิ่มเติมเกี่ยวกับการใช้งานแอร์ก็สามารถทักเข้ามาสอบถามข้อมูลจากแอดมินของเราได้เลยครับ เราพร้อมแนะนำให้คำปรึกษา และพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ